สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับช่องช้างพลายธันวาเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็อากาศร้อนนะครับ เมื่อวานก็ฝนตกลมแรงนะครับผม พอดีก็ต้นกล้วยครับล้มมากเลยครับ ผมก็พอได้ทานอยู่นะครับตอนนี้พายุเข้าครับ <laughs> ต้นกล้วยล้มเยอะครับ นี่ก็ส่วนหนึ่งนะครับ ผมที่ไปตัดมาให้ช้างพลายธันวานะครับ ก็กะว่าจะได้อยู่ประมาณ 3-4 วันนะครับ ตอนนี้เราก็ <coughs> ล่ามที่ต้นตาลต้นเก่านะครับผม ก็ถึงน้ำนะครับผมน้ำท่าสบายครับ ครับเป็นช้างตกงานนะครับ ก็อาศัยอยู่กันตามริมหนองคลองบึงนะครับผม อยู่กันตามธรรมชาตินะครับ ครับก็ขอฝากติดตามช้างพลายธันวาด้วยนะครับ ผมเป็นช้างตกงานนะครับ ผม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ผม สวัสดีครับ